สวัสดีครับ คลิปนี้ ลูกค้าจะไปงานแต่งหลาน ขอหล่อๆ จัดให้ครับ จะได้หล่อขนาดไหนมาชมกันนะครับ ผมลูกค้าจะ หนังศีรษะจะบุบเยอะนะครับ ขมับก็บุ๋มเข้าไปเยอะท้ายทอยก็บุบเยอะนะครับ ตัดต้อง ใช้ความละเอียดหน่อยนะครับ อาจารย์จะวางหวี แนบเข้าไปถึงหนังศีรษะเลยนะครับค่อยๆดึงยกขึ้นมา ถ้า ไม่งั้นจะ ตัดเข้าไปไม่ถึงทรงนะครับทรงที่หัวลูกค้าที่บุบๆนะครับ อาจารย์จะตัดเป็นเฟดเลยนะครับ ขึ้นด้วยหวีใหญ่ แล้วก็ ตัดให้นวลกลมกลืนเสร็จแล้วก็จะ ไถปัตเตอร์เลียนเบอร์0นะครับอาจารย์ไม่ได้โยกฟันไม่ได้ปรับฟันนะครับ ตัดเบอร์0ขึ้นไปเลยนะครับ ใช้หวีใหญ่ตัดไปก่อนเสร็จแล้วก็ตามด้วยเบอร์0ปัตเตอร์เลียนค่อยๆไถปัดขึ้นนะครับ ค่อยๆลูบทำช้าๆเบาๆนิ่มๆนะครับ ไม่ต้องทำเร็ว มุมที่อยู่ด้านบนปัตเตอร์เลียน อาจารย์ วันดีจะ ลอยไว้ตลอดนะครับ เพื่อจะได้ไม่ให้เป็นขอบนะครับ นั่นคือเทคนิคนะครับในการตัด พอเราปัดขาวขึ้นไป เสร็จแล้วก็ใช้ ปลายหวีใหญ่เชื่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกครั้ง พอเราเก็บนวลกลมกลืนขึ้นด้วยหวีเสร็จแล้วปัดขาว ขาวเมื่อไหร่ปุ๊บให้เก็บ ด้วยหวีใหญ่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งให้นวลเชื่อมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะตามด้วย 0.5 นะครับสุดท้ายอาจารย์จะใช้ 0.5 เก็บนะครับ สมัยก่อนจะใช้ หวีเล็กเก็บนะครับ แต่ตอนนี้มี 0.5 ช่วยทำให้งานสะดวกสบายง่ายขึ้นเยอะนะครับ แต่ใช้ให้ถูกวิธี ทรงก็จะออกมาสวย นะฮะจะเป็นเฟด ตัดออกสไตล์วินเทจนะครับทรงนี้จะมีรอยกัน รอยแสกด้วยนะครับ เซตเนียบๆใส่เจลเซตทรงให้หล่อๆลูกค้าจะไปงานแต่งหลานนะครับ ขอบอกให้ อาจารย์ ออกแบบทรงผมให้หน่อยครับขอหล่อๆนานๆจะได้ออกงานสักที จัดให้ครับ นะครับ ค่อยๆทำช้าๆนะครับอาจารย์จะขึ้นจากขวาจบซ้ายเดินรอบเดียวจบเลยนะครับ อาจารย์จะเก็บไปเลยรอบเดียว เก็บนวลกลมกลืนขาวนวลกลมกลืนไปเลยทีเดียวนะครับ ขึ้นขวาจบซ้ายก็จบเลยนะครับ เวลาวางหวีค่อยๆวางนิ่งๆนะครับ เข้าไปให้ถึงผิวเลยนะครับแล้วค่อยงัดขึ้นมา ผมลูกค้า ไทยทอยนี่จะบุบเยอะนะครับเป็นร่องเลยนะฮะ ต้อง ค่อยๆทำนะครับปลายหวีลงไปให้ถึง มุมปัตเตอร์เลียนสกิดเข้าไปเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไถขาวขึ้น นะฮะทำเหมือนกันหมดนะครับรอบหัวตั้งแต่ขวาจบซ้าย ทำเหมือนกันครับเก็บด้วยหวีใหญ่ ให้นวลกลมกลืนเสร็จแล้วก็ไถขาวพอไถขาวเมื่อไหร่ปุ๊บ ก็ เอาหวีมาเชื่อมอีกครั้งหนึ่ง เชื่อมรอยต่อจากผมขาวนั่นนะครับให้นวลชัดขึ้น เสร็จแล้วก็สุดท้ายก็ตามด้วย 0.5 ทำเหมือนกันครับทำเหมือนกันรอบศีรษะเลยครับตั้งแต่ขวาจบซ้าย ค่อยๆทำไปทีละนิดทีละนิดนะครับถ้าไม่สวยไม่ต้องเดินข้ามมานะครับ อาจารย์จะค่อยๆทำไปทีละนิดละนิดละนิด ก็ใช้เวลาไม่มากนะครับอันนี้ อาจารย์ ทำคลิปเต็มให้ดูเลยนะครับมี ตัดมีการ ซอย เซตทรงเรียบร้อย จบงานเลยนะครับก็ประมาณ10 นาทีเศษๆนะครับ10 นาทีกว่าๆนะชมกันนะครับ สมัยนี้เรียกไล่เฟดนะครับรองทรงสูงขอบขาว เฟดจะเรียกยังไงก็ได้นะครับเป็นเฟดขาวเฟดดำเฟด 0.5 แต่ทุกวันนี้ ถ้ามีขอบขาวนิดนึง สมัยใหม่ก็จะเรียกไล่เฟดนะครับ ถ้าข้างบนเป็นตัดเป็น skinhead เบอร์ 2 3 4 5 6 7 8 ข้างล่างตัดไล่เฟดก็จะเรียกว่า skin fade นะครับ อันนี้เป็นรองทรงสูงไล่เฟด อยู่ใน ทรงผม จัดอยู่ในสไตล์วินเทจนะครับแถวเขต ร้านอาจารย์ก็จะเรียกว่าทรงวินเทจนะครับถ้าเกิดว่ามีการรอยแสกด้วย แล้วก็เซตเนียบๆปัดข้าง ประมาณในคลิปที่อาจารย์ทำหัวนี้แหละครับ ลูกค้า ก็ อายุเยอะแล้วนะครับ แต่ถ้าทรงผมหล่อก็ทำให้ดู บุคลิกดีขึ้นเยอะนะครับลองมาชมกันนะครับ นะฮะท้ายทอยจะบุบเยอะนะครับต้องค่อยๆแต่งนะครับ บางจุดอาจารย์จะใช้นิ้วโป้งมือซ้ายค่อยๆดึงนิดนึงนะครับแล้วก็เอา 0.5 เข้าไปสะกิด นะ ก็จะเป็นทรงนวลเนียนกลมกลืนนะครับ อาจารย์จะเดินรอบเดียวจบเลยนะครับ ขึ้นขวาจบซ้ายค่อยๆวางนิ่งๆนะครับ ทุกวันนี้ลูกศิษย์อาจารย์ก็เรียนกับอาจารย์อาจารย์ก็สอนใช้วิธีนี้แหละครับการตัดไล่เฟด เป็นขั้นตอนที่ ไม่ ซับซ้อนนะครับ ขั้นตอนง่ายๆ ช่างใหม่ๆก็ทำได้นะครับ นักเรียนลูกศิษย์อาจารย์ก็มาเรียนใหม่ๆอาจารย์ก็สอนใช้แบบนี้นะครับก็ทำได้ครับ ไม่ได้ยากครับทรงนี้ ขอให้ใช้ให้ถูกวิธีวางหวีให้ถูกวิธี ทำได้หมดนะครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนอาจารย์ก็จะใช้ หวีเล็กนะครับเก็บแทน 0.5 ต่อจากเชื่อมจากผมขาวเป็นขาวนวลกลมกลืนทุกวันนี้มี 0.5 ช่วยก็ทำให้งานสะดวกขึ้นเยอะนะครับ เราจะใช้แบบไหนตัดก็ได้นะครับ ช่างถนัดแบบไหนก็ทำให้ลูกค้าออกมาทรงผมให้ถูกใจ แค่นั้นก็โอเคแล้วนะครับ จะขึ้นด้วยฟันรอง เบอร์ 1.5 เบอร์ 2 เบอร์ 3 เบอร์ 1.5 0.5 ไล่ระดับมาเรื่อยๆจนเบอร์ 0 ก็ขอให้ทรงผมออกมาแล้วลูกค้าประทับใจถูกใจก็ ผ่านแล้วครับโอเคแล้วครับเท่านั้นก็ได้เงินมีลูกค้าประจำเข้าร้านแล้วนะครับ ตัดผมดี ช่างที่ตัดผมดีก็คือ ช่างที่ตัดแล้วลูกค้าถูกใจประทับใจ กลับมาอุดหนุนเรานั่นแหละครับคือช่างที่ตัดผมดี ขอให้รักษามาตรฐานของตัวเองไว้ได้ให้ดีๆนะครับเพราะว่า ตรงนั้นจะเป็น ตัวชี้วัดจะทำให้เรามีรายได้ที่มั่นคงนะครับ ถ้าเรารักษามาตรฐานของตัวเองไว้ ทำให้ได้มาตรฐานของตัวเองไว้ลูกค้าก็จะประทับใจถูกใจ จะกล้าแนะนำเพื่อนๆ แนะนำคนลูกค้าคนอื่นๆมาอุดหนุนเรา เราก็จะมีรายได้นะครับ รายได้เราก็จะดี นะครับ ชมกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาดู เข้ามากดไลค์กดแชร์กด repost ให้ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับอาจารย์วันดีถือว่า ทุกคนให้กำลังใจอาจารย์วันดีนะครับเข้ามาชมเข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดหัวใจให้ ขอบคุณทุกๆคนเลยนะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกๆคน เฮงๆรวยๆ ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพ หน้าที่การงานของทุกๆคนนะครับ อาจารย์วันดีขอเป็นกำลังใจให้นะครับ ฮะมาดูทรงผม ทรงนี้จะมีกันรอยแสกด้วยนะครับ อาจารย์ทำให้ดูจบคลิปเลยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาติดตามจนจบคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อาจารย์วันดีจะเปิดร้านตัดผมอยู่ที่อำเภอปากช่องนะครับ จังหวัดนครราชสีมาอยู่ที่อำเภอปากช่องเขาใหญ่นะครับ อาจารย์เปิดมา30 กว่าปีนะครับ อาจารย์วันดีจะสอนตัดผม ระยะหลังนี้จะพานักเรียนออกฝึกงานอยู่ตรงข้ามโรงพยาบาลปากช่องนานานะครับ ออกหน่วยทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ครับบริการตัดฟรีครับตรงนั้น ลูกค้าตัดเยอะทุกวันครับ มีให้ตัดทุกทรง ทุกสไตล์ ผมเด็กถึงผมผู้ใหญ่ มีให้ตัดหมดครับ ได้ลองได้ฝึกกันเต็มที่ นักเรียนมาเรียนวันแรกอาจารย์ก็ให้ตัดผมจริงเลยนะครับ ได้ตัดได้กันได้โกน ได้ใช้อุปกรณ์ทุกๆอย่างเลยนะครับ ตรงนั้น ถ้าเรียนเกี่ยวกับเคมีอาจารย์ก็จะสอนอยู่ที่ร้านครับ นะครับเวลากันต้องทำมือเบาๆนะครับ ถ้าเราทำมือแรงลูกค้าจะเจ็บนะครับเพราะว่าสมัยนี้อย่างปัตเตอร์เลียนที่อาจารย์ใช้กันหรือว่าให้นักเรียนใช้ก็จะเป็นปัตเตอร์เลียนที่แต่ง ฟันชิดแล้วเวลากันก็จะคมจะกินลึกนะครับ น้องๆใบมีดโกน เวลาวางช่วงท้ายทอยนี่ต้องระวังมากๆเลยนะครับจะกินเนื้อลูกค้าจะเจ็บเดี๋ยวเวลาลูกค้าไปอาบน้ำสระผมก็จะแสบ เพราะฉะนั้นต้องทำเบาๆนะครับค่อยๆประคองมือ ค่อยๆวางเบาๆแผ่วๆ นะ ทำเบาๆช้าๆนิ่งๆรอยกันต้องคมนะครับ กันให้คมกันให้เป็นขอบเป็นเขตนะครับกันให้เป็นขอบเป็นเขตเพื่อให้ดูมีทรงเน้นทรง ทรงก็จะสวยขึ้นเนียบขึ้น รอยกันนี่ก็สำคัญมากๆเลยนะครับ คลิปเก่าๆที่อาจารย์วันดีเคยลงไว้ก็มีนะครับคลิป ทรง วิธีการ ทำไว้อยู่นะครับวิธีการหน้าโกนหนวดก็มีให้ดูนะครับ อาจารย์วันดีทำไว้ ทิ้งไว้ อันไหนที่อาจารย์วันดีถนัดอาจารย์วันดีจะ ทำมาเก็บไว้นะครับเผื่อไว้ เพื่อนๆทุกคนมาดูหรือ ได้เข้าไป ใช้เอาไปใช้ได้เทคนิคไปใช้กันนะครับ ทำไว้ให้เป็นความรู้ทิ้งไว้นะครับ เวลาอาจารย์วันดีซอยจะเก็บงานนิดหน่อยครับใช้หวี ซอย ใช้กรรไกรเช็คปลายผมออกครับ เช็คไปปลายผมเวลาการซอยจะเวลาวางหวีจะวางตามโครงสร้างกะโหลกศีรษะนะครับค่อยๆเช็คไล่ขึ้น เช็คเชื่อมจากล่างขึ้นบน ทุกช่อจะเชื่อมกันนะครับเส้นไหนที่ยาวไม่ได้ระดับเราก็ตัดออก ผมข้างหน้าก็อยู่ประมาณเหนือคิ้วขึ้นไปนิดนึง เวลาลูกค้าสระผมเองจะได้ไม่ตกมา หรือโดนลมจะได้ไม่ตกมาทิ่มตา นะฮะผมก็จะเป็นทรง เช็คไล่ระดับอาจารย์ดีใช้หวียกแทน มือคีบนะครับ ใช้หวียกขึ้นตัดแทนมือ ตัดทีละช่อละช่อไล่เป็นแถวเป็นแถวนะครับ ไล่ระดับทีละช่อละช่อ นะตัดเสร็จแล้วก็เซ็ตทรงดูทรงผมผลงานที่เสร็จแล้วนะครับ ลูกค้าก็จะหล่อ ยิ้มประทับใจนะครับจะไปงานแต่งหลานนะครับ ขอละหล่อหน่อย จัดให้เต็มที่เลยครับ ขอถ่ายคลิปไว้ด้วยนะครับลูกค้าคนนี้ อาจารย์บอกเดี๋ยวขอถ่ายคลิปหน่อยนะครับ <laughs> ลูกค้าก็น่ารักครับ ให้ถ่าย <laughs> ชมกันนะครับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับที่กดหัวใจให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์วันดีนะครับขอบคุณมากนะครับขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆตลอดไปนะครับทุกสาขาอาชีพนะครับขอให้ประสบความสำเร็จกัน สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะครับ พบกันคลิปต่อๆไปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณจากใจอาจารย์วันดีนะครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ชมทรงผมกันไปเรื่อยๆนะครับ ลูกค้าประทับใจครับ ลูกค้าประทับใจ ไม่คิดว่าตัวเองจะหล่อขนาดนี้นะครับ นานๆได้ทรงผมเท่ๆ จะได้ไปงานแต่งหลานจะได้ดูหล่อนะ สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ